เจ้าที่สำนักงานเกษตรตำบลแชะอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยประชาชนจิตอาสา และกำลังพลจากกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมากว่า 30 คน ช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตแปลงข้าวโพดหวานให้กับเกษตรกรตำบลแชะอำเภอคอนบุรีจำนวน 14 ไร่ เพื่อเป็นการช่วยลดภาระค่าจ้างแรงงาน ก่อนหน้านี้เกษตรกรต้องประสบปัญหาไม่มีผู้รับซื้อผลผลิตข้าวโพดหวาน จนเกือบต้องปล่อยทิ้งทั้งแปลงนะครับ แต่ยังถือว่าโชคดีที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนบุรี ซึ่งได้รับการติดต่อจากหน่วยทหารมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรนารี พร้อมจะรับซื้อข้าวโพดหวานของเกษตรกรจำนวนกว่า 1 ตัน ในราคารับซื้อกิโลกรัมละ 3 บาท เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ปลูกข้าวโพดหวานในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและส่งกำลังพลมาช่วยเก็บเกี่ยวผลผลิตอีกด้วย